หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะ จากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะ แล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะ บอกต่อเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่ concealer sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
านประมาณ 2 ปีแล้วนะครับแต่ว่าเขาอ่ะบอกกายว่าอยากมีบ้านอยากมีอะไรก่อนไอ้เราก็รีบหาเงินแล้วก็ซื้อบ้านประมาณสิ้นปีที่แล้วประมาณปลายปีที่แล้วเนาะประมาณปลายปีที่แล้วก็ซื้อบ้านพอซื้อเสร็จปุ๊บผมก็เลยบอกพ่อผมว่า เนี่ยคุณพ่อกายอยากแต่งงานแล้ว เราไปขอฮารุกับพ่อแม่ฮารุกันดีกว่า ก็เลยพาคุณพ่อไปขอคุณพ่อคุณแม่ฮารุตั้งแต่สิ้นปีที่ปลายปีที่แล้วแล้วครับ แล้วก็ได้ฤกษ์มา3ฤกษ์เนาะ
ใช่ได้มาสามฤกษ์ได้มา เดือนสิงหาได้กันยากับธันวาค่ะ
ครับผมแล้วตอนแรกก็เลยจะแต่งวันที่
ใช่
4 ธันวาครับ ก็เซ็ตทุกอย่างเรียบร้อยคุยกับ wedding planner วันที่ 4 ธันวาที่นู่นนะที่นี่นะจัดทุกอย่างเรียบร้อยเสร็จปุ๊บ แต่ว่าลูกไม่รอครับผม <laughs> ครับ พอดี ฮารุก็ท้องก่อนแล้วก็เลยเลื่อนมาเป็นสิงหาก่อนเลยครับผมจะได้เพราะว่าฮารุบอกว่าโอ๊ยพี่กายไม่เอานะธันวาบอกทำไมอ่ะบอกโอ้โหแต่งงานแล้วท้องโตมันไม่แต่งตัวไม่สวยเลยอ่ะก็อยากสวยตอนแต่งงานใช่
นะ 6 อาทิตย์ค่ะ
6 อาทิตย์ครับ
6 อาทิตย์
ใช่ไม่ใช่4 เดือนแน่นอน
ไม่4 เดือน <laughs> ไม่4 เดือนประมาณเดือนครึ่งค่ะ
ทราบเมื่อไหร่คะว่ามีน้อง
ทราบมาตอนประมาณสองคือที่ เรียกไงดีฮารุรู้สึกว่าสุขภาพตัวเองไม่ค่อยแข็งแรงแล้วแบบรู้สึกว่าเหนื่อยง่ายก็เลยบอกพี่กายว่าพาไปหาหมอหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยพาไปหาหมอเสร็จปุ๊บก็ตรวจสุขภาพตรวจเลือดแล้วหมอก็บอกว่าสรุปว่าท้องนะท้องได้ประมาณ4 อาทิตย์ก็เมื่อ2 อาทิตย์ที่แล้วอะค่ะ
ที่หมอเขาบอกว่าแบบปวดหัวเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือ เป็น side effect ของ
ของอาการ
ฮอร์โมนของอะไรอย่างเงี้ยใช่
ของฮอร์โมน
ตอนนี้ทั้งคู่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ก็
ผม 25ครับ
24ค่ะฮารุ 24
ตอนที่ทราบครั้งแรกนี่ตกใจไหมคะกับ ข่าวดีข่าวนี้
เรียกไงดีคือเหมือนคือด้วยฮารุเองกับพี่กายเองอยากมีลูกอยู่แล้วแต่ว่าพอเราแบบคือไม่ได้ตั้งตัวว่าไปหาหมอครั้งนี้จะต้องรู้ว่าท้องอะไรอย่างเงี้ยคือคิดว่าต้องไปหาหมอเพราะมีเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพแน่นอนไม่ได้คิดเอาไว้ว่าท้องอะไรเงี้ยพอหมอบอกแล้วก็ฮะ
ตอนแรกจะเป็นอารมณ์เป็นอารมณ์อย่างนี้ผมจำได้เลยครับหมอบอกว่า เออยินดีด้วยนะครับ เออฮารุเนี่ยตั้งครรภ์บอก
หันมามองหน้ากัน
เอออะไรนะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เลยครับหมอบอกตั้งครรภ์แล้วอยู่ดีๆก็ ฮะใช่เหรอโอ้ยดีใจมากผมกรี๊ดลั่นโรงพยาบาลเลยอ่ะผมดีใจมาก
ค่ะแล้วคิดว่าเราอายุเท่านี้คิดว่ามันเร็วเกินไปไหมสำหรับการมีน้องแล้วอะไรเงี้ย
เออจริงๆสำหรับกายนะครับกายคิดว่ามันไม่ได้เร็วนะครับเพราะว่าทำงานมาก็เยอะแล้วมีบ้านแล้วแล้วก็มีงานมีธุรกิจอีกถามว่าเร็วไปไหมกายว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับคนมากกว่าว่าสตาร์ทชีวิตสตาร์ททำงานได้เร็วหรือช้าคือถ้าช้าไปกว่านี้เดี๋ยวมันก็จะแก่เกินไปอีก ผมว่าตอนนี้ครับกำลังเหมาะสมเลย
ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ฮารุเนี่ยแบบบอกพี่กายไว้ว่าถ้าเกิดจะแต่งงานเนี่ยอยากให้มีบ้านอยากให้พร้อมแบบ เพื่อที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ในเมื่อพี่กายทำแบบให้หมดทุกอย่างที่เราขอแล้วก็เลยรู้สึกว่าก็พร้อมแล้วนะเขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเขาพร้อมแล้วจริงๆดูแลเราได้อย่างเงี้ยก็โอเคเพราะว่าส่วนตัวอีกอย่างหนึ่งคือคุณพ่อก็ อายุเยอะมากคุณพ่อ74แล้วคุณแม่64อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวว่าพ่อกับแม่บอกตลอดกลัวจะไม่ทันเห็นหลานกลัวไม่ทันเห็นลูกแต่งงานก็เมื่อถึงเวลาแล้วฮารุก็นั่นแต่งดีกว่าไม่รู้จะรออะไรแล้ว
ย้อนผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายว่ายังไงบ้างคะผู้ใหญ่ทั้งสอง
ผู้ใหญ่อะคะฝั่งฮารุคือดีใจตั้งแต่ไปขอแล้วโอ้โหลูกสาวฉันขายได้อะไรอย่างนี้ขายออกแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นพี่กายมาตั้งนานตั้ง4 ปีอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ดีใจที่ได้ที่เป็นพี่กายอะไรอย่างเงี้ยรู้ว่าดูแลฮารุได้ดูแลน้องได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอรู้ว่าท้องอีกพ่อกับแม่ก็แบบเฮ้ยดีใจมากเพราะว่าแบบสุดท้ายก็อยู่ดูทันแบบอยู่ทันดูหลานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็แบบ happy อย่างเงี้ย
ใช่ครับ
กายครับการมีน้องครั้งนี้นี่ตั้งใจที่จะมีหรือว่าบังเอิญว่าเราโชคดีครับ
โอ้จริงๆผมตั้งใจมานานแล้วครับผมคิดว่าผม ทำไม่ได้ด้วยซ้ำครับตอนแรกอะ <laughs> ตอนตอน
อะไรกันนะไม่ฮารุเคยบอกว่า
ตอนแรกผมมาคิดว่าโอ๊ยตายแล้วกูสงสัยจะไม่รอดแล้วต้องไปทำกิฟต์อะไรกับเขาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ฮารุเคยบอกว่า นี่เธอไหวหรือเปล่าอดีตเมื่อก่อนนี้เธอก็ไม่ได้แบบว่า อดีตเมื่อก่อนนี้ก็ไม่ใช่บอกว่าจะไม่เพย์บอยนะอะไรอย่างงี้
มันใช่
แบบ
ฮารุบอกใช้ไปหมดแล้วหรือเปล่า
ใช้ไปหมดแล้วหรือเปล่าหรือว่าไม่มีเหลือแล้ว แต่ แต่สรุปว่าเขาก็พิสูจน์อ้อก็ยังมีอยู่นะอย่างนี้อย่างนี้
ใช่ครับผมยังแข็งแรงอยู่ครับ
ได้คะถามนิดนึงตอนแรกเนี่ย กลัวว่าทางคุณพ่อคุณแม่ของฮารุเนี่ยจะแบบโกรธเราไหมที่แบบอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยไม่เลยครับคือ ตั้งแต่ขอคุณพ่อคุณแม่ฮารุแล้วหลังจากขอเสร็จปุ๊บคุณพ่อของฮารุก็บอกด้วยซ้ำว่า ถ้าแบบแต่งงานเมื่อไหร่รีบมีลูกเร็วๆนะเพราะว่าเขาอะอยากอุ้มหลานเขาบอกว่าคือเขาเป็นคนญี่ปุ่นเขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าเขาจะต้อง เข้าโรงเมื่อไหร่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็อยากรีบให้มีก่อนแล้วก็พอมีเสร็จปุ๊บผมก็เลยรีบบอกคุณพ่อคุณแม่ฮารุเลยแล้ว บังเอิญมากคือคุณพ่อฮารุอยู่ที่ญี่ปุ่นตอนที่รู้เรื่องนี้ ก็เลยเพิ่งมารู้ได้ไม่กี่วันก่อนที่พวกพี่รู้กันเนี่ยแหละครับผมใช
ใช่ เพราะว่าไม่ได้กะจะโทรไปบอกกะว่าให้พ่อบินกลับมาแล้วก็อยากบอกด้วยตัวเองเพิ่ง่รู้พ่อเพิ่งกลับมาได้ไม่กี่วันก็เพิ่งรู้แบบพร้อมๆทุกพี่หรอกค่ะ
่ แล้วจะเซอร์ไพรส์ใช ใช่
ย้อนกลับไปตอนฮารุรู้ว่าตั้งท้องตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ด้วยความรู้สึกเราตอนแรกคือเป็นเหมือนแบบ ฮะจริงเหรอแบบเป็นด้วยอาการเป็นเหมือนช็อกบวกกับแบบ แต่เป็นช็อกในทางที่ดีอะค่ะมันแบบมันก็มีช็อกไม่ดีกับช็อกดีแต่ส่วนตัวฮารุเป็นช็อกที่แบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้รู้สึกว่ามาทำไมอะไรอย่างเงี้ยแต่รู้สึกว่าดีใจจังเลยแบบเราจะได้เริ่มต้นชีวิตครอบครัวแบบโอ้แบบไม่รู้สิมันเป็นความรู้สึกแบบที่มันพูดไม่ถูกอะค่ะ
อืม